ก็งานเขาเขียว10นะครับปีนี้จัดเป็นซีซั่นที่7นะครับก็เป็นงานวิ่งที่เราเน้น กลุ่มครอบครัวนะครับกลุ่มนักวิ่งหน้าใหม่นะครับเพื่อจะเข้ามาสนุกกับวงการวิ่งด้วยกันนะครับเป็นงานวิ่ง fun run ที่ไม่มีการแข่งขันนะครับแต่ว่าเน้นเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์นะครับจัดภายใต้มาตรฐาน ที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับการปิดการจราจร 100% นะครับมีการแพทย์ดูแลอย่างเต็มที่นะครับมีการทำประกันอุบัติเหตุให้นักวิ่งทุกคนนะครับมาพร้อมกับความสุขความสนุกที่จัดเต็มนะครับอยากเชิญนักวิ่ง จากทั่วประเทศไทยนะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ให้ได้ครับก็เป็นงานวิ่งที่ เราเรียกว่า The Most Fun Zoo Running นะครับคือเน้นเรื่องของความสนุกนะครับอยากเห็นกลุ่มครอบครัวนะครับพาน้องๆหนูๆเข้ามานะครับอยากเห็นกลุ่มผู้สูงอายุเข้ามาร่วมวิ่งรวมถึงกลุ่มนักวิ่งหน้าใหม่ๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังเน้นเรื่องของ การที่นักวิ่งทุกคนจะมีประสบการณ์ ที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับมีความสุขความสนุกมากๆนะครับ
ในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองครับเราเตรียมความพร้อมในด้านของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเตรียมส่วนแสดงสัตว์ไว้ให้กับนักวิ่งทุกท่านนะครับได้เข้ามานะครับชมสัตว์ในขณะวิ่งเองนะครับเราตลอดจนเองเนี่ยเรามีที่พักนะครับไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับที่นักท่องเที่ยวที่สามารถ มาจากทางไกลเนี่ยเรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึกอบรมนะครับสามารถนำเต็นท์มากางได้ตรงนี้ครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ 2 ที่ยำยำนะคะ Presented by ยำยำช้างน้อยนะคะ เราก็มาพร้อมกับความ Funlicious ความสนุกสนานนะคะ ที่จะมาตอบโจทย์ให้น้องๆนะคะ แล้วก็ Family นะคะ ด้วยของจัดเต็มจากยำยำนะคะ มาสร้างความสนุกนะคะ ตลอดเส้นทางการเดินทางของนักวิ่งนะคะ ตัวจิ๋วแล้วก็ครอบครัวค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะตอบโจทย์ของความสนุกและสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ
การสวนสัตว์นะคะก็ได้จัดเตรียมคือให้ความสุขกับทุกท่าน ความสนุกกับทุกท่านที่สำคัญค่ะในส่วนนี้ค่ะเราได้ความรู้ไปด้วยซึ่งไม่มีการวิ่งที่ไหนจัดได้เท่ากับที่ทางบริษัทไม้จัดกับทางองค์การสวนสัตว์อีกแล้วนะคะคือได้ทั้งธรรมชาติได้สัตว์ป่าได้ความรู้ที่สำคัญอาหารการกินนี่พร้อมพรั่งค่ะเพราะว่ามียำยำคอยเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยค่ะ
ครับตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับที่เว็บไซต์ www.khaokheow10.com นะครับก็ลอง search ดูได้นะครับแล้วก็ระยะที่เปิดรับสมัครเนี่ยก็จะมี4กิโลเมตร7กิโลเมตรและก็10กิโลเมตรนะครับ มีเวลาให้วิ่งประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับก็เรียกว่าสบายมากนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันครับไม่ยากครับสนามนี้สนุกมากนะครับแล้วก็มีความสุขมากครับ
ค่ะก็ทางยำยำนะคะโดยยำยำช้างน้อยนะคะอยากชวนนะคะน้องๆ หนูๆนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะรวมถึง ท่านสวนะคะก็มาสนุกกันได้นะคะกับ เขาเขียวงานเขาเขียวฟันรันครั้งนี้นะคะซีซั่น7นะคะ Presented by ยำยำช้างน้อยนะคะเราจะมาสร้างความสนุกไปด้วยกันนะคะแล้วก็ยำยำแจกเต็มนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะขอเชิญมาสนุกด้วยกันค่ะ
ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ก็อยากให้ท่านที่เคยมาวิ่งนะคะ กลับมาวิ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ท่านใหม่ๆนะคะ อยากให้มาทราบด้วยว่าความสุขเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ นอกจากความสุขทางด้านนี้แล้วค่ะ ก็ได้ความรู้และที่สำคัญค่ะ การจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่ดีนะคะ ก็มาเกิดที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอฝากนักวิ่งทุกท่านนะครับสนามเขาเขียวก็ถือว่าเป็นสนามที่ นักวิ่งที่ไม่เคยวิ่งและเคยวิ่งแล้วนะครับมาเรียนรู้ประสบการณ์นะครับในการ วิ่งด้วยนะครับชมสัตว์ไปด้วยนะครับก็เชิญชวนนักวิ่งทุกท่านนะครับเข้ามาวิ่งกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ